ลาบวัวนะคะวันนี้ วันนี้จัดแบบ อันนี้ก็มีบีด้วย บีตลาดนะคะ นี่ ตับ เป็นจั่งใดคะ มื้อนี้สิก้อยค่ะ วันนี้จะก้อย มีดอันใดคมที่สุด ยายละมุน มีดคมๆ จะได้ แต่บ่อยากเฮ็ดชิ้นใหญ่ดอก โอ้ คมจริงๆ สุดยอด ตอนใหญ่บ่ได้พี่น้องเอ้ย พามากินลาบเด้อค่ะมื้อนี้ ลาบสดๆ ก็สิเฮ็ดหลายสูตรแหน่ เพราะว่าหลายคนกินเนาะ เนื้อมื้อนี้ เดี๋ยวเอามาโชว์ก่อน เนี่ย ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นข้าวเที่ยงนะคะ อาหารเที่ยง อาหารเที่ยงวันนี้ หั่นประมาณนี้ค่ะ หั่นแล้วก็ลวก ลวกจิ้มแจ่วขม คาดว่า หรือจะจุดิบๆ ก็แล้วแต่ผู้ชอบ แล้วก็สิลาบเลือดนำค่ะ ลาบสูตรร้อยเอ็ด สูตรร้อยเอ็ดนะคะ มาเด้อ มากินลาบนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยง ลาบงัวนำกันค่ะ มาค่ะมา บรรยากาศฝนตกลิ่นๆ มื้อนี้ บรรยากาศดีดี ก็เลยเหมาะสำหรับสิมาซอย ลวก ลวกจิ้มเนาะ เข้ากับบรรยากาศนี่ บรรยากาศลวกจิ้ม แล้วก็วาง เดี๋ยวสิลวกแบบใส่เพี้ย ใส่เพี้ยขมๆ เพี้ยงัว จุเพี้ยที่บอกว่าขมๆ นี่ก็ใส่เพี้ยนี่ เพี้ยอ่อน เป็นวัฒนธรรมการกินของคนทางอีสานค่ะ คนทางอีสานบ้านเฮา ถือเป็นเรื่องธรรมดาการบริโภคดิบนะ ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าภาคอื่นเพิ่นบ่กินดอก มีหน่อยคนที่กิน ก็ส่วนมากก็จะเป็นคนทางภาคอีสานนะคะ บ่แม่นเรื่องน่ารังเกียจอีหยังค่ะ เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรม วัฒนธรรมการกินของแต่ละภาค มันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น มาเบิ่งวัฒนธรรมการกินของทางภาคอีสานค่ะ นิยมรับประทานแบบนี้แหละ แบบเครื่องใน ภาคอื่นอาจสิบ่มัก นี่ก็สิเป็น เพิ่นเอิ้นว่าคันแทนาเนาะ แบบนี้เนาะ เป็นเครื่องใน นิยมกินเครื่องในกันเนาะ เฮ็ดหยังกินก่อยายละมุนมื้อนี้
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน ของนักเรียนเป็นแกงเขียวหวานค่ะ อันนี้เป็นอาหารเที่ยงของคุณครูนะคะ ครูเพิ่นก็สิรายเดือน เพิ่นก็สิจ่ายเป็นเดือนค่ะ ครูกินข้าวเที่ยง คือเด็กน้อย คือเด็กนักเรียนนี่ทานฟรีนะคะ รับประทานอาหารเที่ยงฟรี แต่คุณครูนี่ต้องจ่ายเงินนะคะ เพราะว่าคุณครูมีเงินเดือน คุณครูก็จ่ายไม่แพงค่ะ เดือนละ 400 บาท ก็บางวันก็แล้วแต่อาหารก็จะวนเวียนไป 400 บาทเนาะ ยายละมุนเนาะ
จ้ะ
เดือนละ 400 บาท ข้าวเที่ยง ถ้าคุณครูท่านใดไม่มาวันไหนก็สละสิทธิ์ จะจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ แม่ครัว ปกติก็แม่ครัวเป็นผู้ปรุงอาหาร เป็นผู้เฮ็ดอาหารให้คณะครู แต่ว่าถ้าคุณครูว่าง ชั่วโมงว่างสิก็สามารถมาซอย มาช่วยได้นะคะ แต่ถ้าไม่ว่างก็เป็นหน้าที่ของแม่ครัวก็จะช่วยทำ ก็ทำไม่ยากแบบง่ายๆ อาหารก็จะไม่เน้นอาหารที่มันทำยาก เอาแบบง่ายๆ กินอยู่ง่ายๆ ตามวิถีของครูชนบทนะคะ สิบ่เลือกกินนะ กินหยังก็ได้ อยู่ง่ายกินง่าย เพราะว่ากว่าเราจะได้รับประทานอาหารเนี่ย เราต้องตักอาหารให้นักเรียนก่อนนะคะ ดูนักเรียนทานอาหารก่อนถึงจะถึงคิวครู แต่ถ้าคุณครูว่างอย่างวันนี้นะถ้ามีคุณครูว่างก็จะมาช่วยแม่ครัวนะคะ ชั่วโมงว่าง แต่วันไหนไม่ว่างก็แม่ครัวก็จะจัดให้ พอเวลาทานข้าวเที่ยงของเด็กๆนักเรียน ครูก็ต้องช่วยกันตักอาหารให้นักเรียนก่อน เอาว่างเป็นชุดๆ อันนี้เตรียมไว้ก่อนค่ะ เตรียมไว้ก่อน เป็นชิ้นๆ ถ้าลาบนี่ ถ้าจังซี่เขาเอิ้นก้อยเนาะ ถ้าหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นี่ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ คันทางภาคอีสานสิเอิ้นว่าก้อย แต่ถ้าลาบนี่ก็จะสับ สับให้ละเอียดเลยค่ะ ก็บ่ละเอียดปานใดดอกว่า สับพอหยาบๆ ก็แล้วแต่คนชอบ อันนี้ก็ไม่ใช่สูตรตายตัวนะ สูตรของใครของเรา ลิ้นก็บ่มาตรฐาน บ่แม่นมาตรฐานสากล ใครชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้น บางคนบางภาค เขาก็ทำลาบสุกนี่จะเปรี้ยว ออกเปรี้ยวเนาะ รสชาติสิแบบเปรี้ยวไหม ทางภาคกลางเพิ่นมักจั่งซั้น แต่ว่าทางภาคอีสานนี่สิบ่ค่อย แต่ว่ามักก็มีอยู่ หมายถึงว่าบางคนนะคะ บางคนนี่ถ้าขึ้นชื่อว่าลาบแล้วนี่ ก็สิเน้นไปในเรื่องของขมเนาะ รสชาติออกขมเนาะ ขมบี จะเป็นบีปลอม เอ้ย บ่แม่นบีปลอมดอก อันนี้เป็นบีตลาด ที่เขาเฮ็ดสำเร็จมาแล้ว หรือเป็นเพี้ยแบบนี้ก็ได้ อันนิยมบอกให้รสชาติออกขมๆ คันขมแล้วก็สิว่าแซ่บนะคะ สิว่าสิถูกปากคนอีสานส่วนมากว่าซั่นเถาะเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ เราจะไปพูดรวมก็ไม่ได้ บางคนทางอีสานนี่เขาไม่ทานเนื้อวัวนะคะ เขาไม่ทานดิบด้วย อันนี้ก็ต้องยอมรับ ส่วนคนทานก็มี ก็เหมือนกัน แล้วแต่ จะมาบอกว่าคนอีสานกินดิบ กินซอยจุ กินดิบทุกคนน่ะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ค่ะ ใช่ เป็นบางคน ความชอบ ถามว่าครูกินบ่ดิบ กินค่ะ กิน เพราะว่าพี่น้องพ่อแม่พากินมาแต่น้อยๆค่ะ กินได้เบิด กินทุกอย่างที่ขวางหน้าแหละค่ะ กินเบิดซุแนว บ่เลือกค่ะ อยู่ง่ายกินง่าย กินอะไรก็ได้ จะกินแบบอาหารอีสานบ้านเฮาเลยก็ได้ กินอาหารไทยก็ได้ กินอาหารภาคกลาง ภาคใต้ ภาคเหนือ กินได้เบิดเลยค่ะ อาหารต่างประเทศก็กินได้คือกัน อาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่น อยู่ให้ได้ กินให้ได้ สำหรับ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาโชว์จักหน่อยก่อนนะคะ มาโชว์จักหน่อยก่อน หั่นประมาณนี้นะคะ หั่นเตรียมไว้ค่ะ บ่ทันได้ปรุง เดี๋ยวก็สิปรุง เหลือเวลาหลายอยู่ มาเด้อ พี่น้อง พี่น้อง FC เพื่อนๆ มากินนำกันค่ะ ผู้ใดกินเป็นว่า มากินลาบงัวนำกันมื้อนี้ เวลาหั่นเนื้อเราก็ต้องดูด้วยนะคะ หั่นตามลายขวางนะคะ มันสิได้บ่เหนียว หั่นขวางนะคะ หั่นตามลายขวาง มีเส้นค่ะ แล้วก็หั่นตาม มันสิได้บ่เหนียวค่ะ เสียงกระโลงโป่งเป่งข้างนอกนั่น ยายละมุนแม่ครัวโรงเรียน จัดเตรียมถาดหลุมไว้ให้เด็กน้อย ไว้ให้เด็ก อากาศดีมื้อนี้ฝนตก อากาศดีมากเลย อากาศดีดี น้ำท่วมเขาสิไปถ่ายให้เบิ่งนี่ดอก น้ำท่วมเขาโรงเรียน เดี๋ยวให้ว่างก่อน ไปเบิ่งฝนตกฝนลง บางๆแล้วก็ หั่นตามลายขวางค่ะ หั่นบางๆ เวลาเราไปลวกมันจะได้ไม่เหนียว ลวกจิ้ม หรือเราจะทำลาบก็ได้ มากินข้าวเที่ยงนำกันจ้า ทุกผู้ทุกคนเด้อ กินลาบงัว วันนี้คาดว่าสิเฮ็ดสูตรขม สูตรขมค่ะวันนี้ เพราะว่าเห็นบี เห็นบีแล้ว เฮ็ด น้ำจิ้ม นะคะ เนื้อ ล้วนๆ มันจะ เฮ็ดเป็นลาบ ลาบลอยเลือดนี่ต้องสับ สับหน่อยจักหน่อย ข้าวเราซื้อข้าวเหนียวแบบอ่อนๆเลยบ่ยายละมุน ข้าวที่หนึ่งได้กิน มื้อนี้สิกินกับข้าวเหนียวค่ะ ปกติก็กินข้าวเจ้า ถ้าเป็นอาหารกับ แล้วแต่อาหารค่ะ ถ้าเป็นอาหาร แบบ เนื้อ แบบนี้แบบลาบจั่งซี้ก็สิเป็นข้าวเหนียวค่ะ ตาม ตำอยู่บ่หือมันสิบ่อันนี้กันบ่หือ มันสิบ่แย่งซีนกันบ่หือ แม่ครัวว่าตำบักหุ่งบ่ซั่นย่านลาบบ่แซ่บนะ คันมีตำบักหุ่งนำ แม่นบ่ค่ะหลายอันบ่ดี มันสิบ่แซ่บต้อง เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ไปค่ะ มันจั่งแซ่บ ซั่นดอกว่า เนาะ คันมีเวลาการเฮ็ดอาหารนี่ก็ เฮาก็สิเฮ็ดได้ดีอยู่แต่ว่าคันเฮามาเฮ็ดฟ้าวๆแบบ เนาะแบบด่วนๆ ก็สิบ่ได้ดีปานใด มันต้องมีเวลา โดยเฉพาะการเฮ็ดลาบจั่งซี้มันต้องพิถีพิถันจักหน่อย ใช้เวลาอย่างขี้ร้ายก็พู้นละ20-30 นาทีพู้นเดะ จั่งสิแล้ว มาหั่นมาสับอยู่นี่ สับซะหน่อย ใบมะกรูดเหรอ โอ้ยอยู่บ้านหลายคน ขอเวลาสับจักหน่อยพี่น้อง สับ สักหน่อย เอาหลายๆสูตร เอาให้ถูกใจ ผู้รับประทานเลย ให้ติดใจแม่ครัวไปเลย ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ แล้วก็ สับเสร็จก็วางค่ะ อ่ะ มาเบิ่งวิธีการ ทำลาบลอยเลือด นะ มาดูสูตรและวิธีทำ ลาบลอยเลือดกันนะคะ เฮาก็เอา เนื้อ เนาะ สับ มุนๆกับบ่มุนปานใดดอกพอประมาณแล้วแต่ชอบนะคะ ใส่กับเลือดรอไว้ มาปรุงกันเลยค่ะ เริ่มจาก ลาบนี่ต้องใส่เกลือ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะใส่ไม่เยอะประมาณนี้ อันนี้เกลือ นะ ใส่เกลือค่ะ ใส่
แม่มะกรูดมาแล้วครับ
พริกป่นค่ะพริกป่นนะคะ
โอเคไหมครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากใบมะกรูดขอบคุณมากใบมะกรูด
ว่าให้ได้สดได้บ่ครับ ให้ได้สดได้แล้ววันนี้
เอาเผ็ดๆนิดนึงนะคะเอาเผ็ดนิดหน่อย ใบยะพ่านเอาใบมะกรูดมาให้ มันจังหอมใส่ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูด
สร้างเอ้ยไม่ งานต่อเนาะ
ฝนตกนี่
แล้วก็ พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วคั่วเองหอมๆนะคะ ข้าวคั่วใส่ลงไป ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ หลายจักน้อยมันจะได้รสชาติหอมๆเนาะ จากนั้นก็ใส่ชูรสค่ะ ชูรสนะคะชูรสค่ะ ชูรสไม่ต้องเยอะนะ มันไม่ดีต่อสุขภาพ ชูรสค่ะ ใส่น้อยๆนะคะอย่าใส่เยอะ มันบ่ดีต่อสุขภาพค่ะ จากนั้นก็เป็นดีค่ะเพราะว่าสิเฮ็ดลาบ ลาบมื้อนี้เป็นลาบแบบสูตรขม ขมอำลำ นี่ค่ะ ขมขมตายบ่เอาเรื่อง ขมตายไม่เอาเรื่องสุดท้ายก็เป็นน้ำปลาค่ะน้ำปลา น้ำปลา ใส่ซ้ำนี้สักก่อน แล้วก็คน ใส่ฟังเบิ่งสักก่อนสูตรนี้ไม่ใส่มะนาวนะคะ บ่ใส่บักนาว เพราะว่าบักนาวมันสิไปตัด ความขม เขาเอิ้นว่าสูตร ลาบลอยเลือด ลาบลอยเลือด คันใส่บักนาวลงไปมันสิไปตัดความขมของดี เพราะฉะนั้นสูตรนี้เลยบ่ใส่บักนาวค่ะ ไม่ใส่มะนาวนะคะ จะต้องมีเลือดแบบนี้ค่ะ อันนี้สุกหรือยังครูปิง สุกแล้ว อันนี้เป็นเพียเด้อค่ะเพียที่เราไปต้มแล้ว ต้มสุกแล้วค่ะ ใส่สักเล็กน้อยค่ะ
แล้วก็นับไปสิ
จริงๆแล้วก็ใส่บีไปแล้วล่ะอันใส่เพียไปนี่ก็สิเพิ่มความนัวเนาะ ให้มันนัวๆนิดนึง ต้มสุกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คนต่อค่ะ คนต่อ คือสิบ่ลืมใส่หยังดอกเนาะคือสิใส่เบิดแล้วค่ะ เอาชิมค่ะชิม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  ชิมนะคะ ชิมคำโตๆ กันนะ ชิมค่ะ พอดีเลย แซ่บ พอดี ขอหอม สุดท้ายค่ะ แซ่บ สุดยอดค่ะ อันนี้คือสูตรลาบลอยเลือด สูตรร้อยเอ็ดเด้อค่ะ สูตรร้อยเอ็ด พร้อมเสิร์ฟค่ะ ไปกินข้าวเที่ยงกันค่ะ